ระทึก คลื่นยักษ์ซัดเรือประมงจมคลองเกือบ 20 ลำ เสมือนสึนามิ เมื่อเวลา 19:40 น.ของวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญที่คลองบ้านคลองมะขาม ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เมื่อคลื่นยักษ์ซัดเรือประมงจนจมลงไปในลำคลอง สร้างความเสียหายอย่างหนัก โดยมีเรือประมงขนาดเล็กประเภทเรือหางยาวจำนวน 15 ลำ และเรือประมงขนาดใหญ่จำนวน 3 ลำ จมลงในลำคลอง หลังจากเกิดเหตุ ชาวบ้านในพื้นที่ได้รีบแจ้งนายปิยวุฒิ ประสิทธิเวช กำนันตำบลหาดเล็ก พร้อมทั้งแจ้งขอกำลังไปยังนายเชิดศักดิ์ ชุ่มนาเสียว นายอำเภอคลองใหญ่ เพื่อขอความช่วยเหลือนำกำลัง สมาชิกอาสารักษาดินแดน อำเภอคลองใหญ่ และเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจน้ำ มาตรวจสอบและช่วยเหลือทันที เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ พบชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองกำลังช่วยกันกู้เรือที่จมอยู่ในลำคลองอย่างทุลักทุเล โดยใช้เชือกโยงและชักรอกเรือขึ้นจากลำคลอง ใช้เวลาในการกู้เรือทั้งหมดเกือบ 2 ชั่วโมง จึงสามารถกู้เรือได้ครบทุกลำ จากการสำรวจพบว่าเรือส่วนใหญ่ได้รับความเสียหาย บางลำมีรอยแตกเสียหาย บางลำได้รับความเสียหายเล็กน้อย นอกจากนี้ อุปกรณ์จับสัตว์น้ำของชาวบ้านตกน้ำและจมหายไปชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ขณะที่กำลังนั่งทานอาหารเย็นเห็นคลื่นยักษ์ซัดเรือประมงขนาดใหญ่3ลำ ลอยจากปากคลองเข้ามาด้วยความเร็วสูง คลื่นนั้นซัดเรือลำใหญ่ไปกระแทกกับเรือเล็กที่จอดอยู่ในลำคลองด้านใน ทำให้เรือถลายไปกระแทกกับพื้นและเสาสะพาน ส่งผลให้เรือและสะพานได้รับความเสียหาย ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน คลื่นยักษ์มาอย่างรวดเร็วและสูงเกือบ 2 เมตร ท่วมสะพานสองฝั่งคลองไปด้วย นายเชิดศักดิ์ ชุ่มนาเสียว นายอำเภอคลองใหญ่ กล่าวว่าขณะนี้ได้สำรวจความเสียหายเบื้องต้นแล้ว และจะดำเนินการแจ้งความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งบริเวณสะพานบ้านคลองมะขามเผยให้เห็นเหตุการณ์สุดระทึกในขณะเกิดเหตุ คลื่นยักษ์สูงเกือบ 2 เมตรพัดเข้ามาจากปากคลองด้วยความเร็วสูง ส่งผลให้เรือประมงขนาดใหญ่ 3 ลำ ลอยมาด้วยความรุนแรง จากนั้นเรือลำใหญ่ได้ชนกับเรือเล็กที่จอดอยู่ในลำคลองทำให้เกิดการถลายไปกระแทกกับพื้นและเสาสะพาน เรือประมงขนาดเล็กหลายลำจมลงในน้ำและได้รับความเสียหายอย่างหนัก คลิปจากกล้องวงจรปิดยังแสดงให้เห็นถึงความตื่นตระหนกของชาวบ้านที่รีบวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ แม้จะมีความยากลำบาก แต่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพจนสามารถกู้เรือได้ครบทุกลำในที่สุด
ครับผมขออนุญาตครับก็ทันทีที่ทางอำเภอทราบข่าวนะครับ โดยทางท่านกำนันนะครับ แล้วก็ทางท่านนายก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เราก็ทางอำเภอก็ได้นำเรียนนะครับ ทางผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับ ทางท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้ทางอำเภอนะครับ ผมก็จัดทีมของนายอำเภอปลัดอำเภอรวมทั้งสมาชิกอสนะครับ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ลงพื้นที่มานะครับ ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะครับของพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเองกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำลังทหารตำรวจนะครับ ได้ช่วยกันดูแลในเบื้องต้นก่อนก็คือช่วยเอาเรือขึ้นที่เรือจมนะครับ ก็ได้เอาขึ้นมานะครับ ก็เอาขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วนการช่วยเหลือนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ทาง เทศบาลตำบลหาดเล็กนะครับ ได้เวลาประมาณ 9 โมงครับจะได้รวบรวมนะครับ ให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายในคืนนี้นะครับ ไปรายงานนะครับ แล้วก็ไปสำรวจความเสียหาย แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไปครับผม